อเตอร์ทาวเป็นเมืองชายแดนติดต่อระหว่างรัฐวิกตอเรียกับเซาออสเตรเลียหรือภาคใต้ออสเตรเลียนะคะกฎหมายบางอย่างเข้าจะต่างกันนะคะระหว่างรัฐวิกตอเรียกับภาคใต้ของออสเตรเลีย ่วนมากแล้วจะเป็นดินเค็มนะคะน้ำทะเลนุน,นขึ้นมาค่ะก็จะปลูกอะไรได้ไม่มากนะคะ เรือจากคลสมัยเก่านะคะเขาก็เอามาพัฒนาปรับปรุงให้เป็นเรือท่องเที่ยวสําหรับคนต่างเมืองหรือคนท้องถิ่นนะคะจะมี3ามชั้นมั่งมีสองชั้นมั่งนะคะนี่ค่ะสถานีรถไฟมูเรบริช เป็นสถานีรถไฟเก่าแก่มากนะคะมีอายุปเป็นร้อยๆปีนะคะเพราะในยุคก่อนๆนั้นการเดินทางที่สะดวกที่สุดก,ก็คือรถไฟนะคะจะมีเรือก็นิดหน่อยนะคะถึงจะมีแม่น้ำตอนนี้ก็รถก็วิ่งอยู่บนเขานะคะถ้าเป็นตอนขามาครั้งที่แล้วก COVID ่อนโควิดก็เราขับรถมาเนาะ ็จะผ่านภูเขาเหมือนกันค่ะเป็นลูกเดียวกันนะคะแต่คนละฝั่งที่เห็นเป็นต้นตน,นี้คือต้นอลนะะอล i ฟนะคะออล i ฟเขาก็จะทําเอาไปโดงเนาะโดงแล้วเอามาขายก็จะมีเยอะอยู่ทางภาคใต้ของออสเตรเลียก็คือแถวนี้แหละค่ะแล้วก็ออกไปอีกทางนึงก็คือวิกเตอร์ฮาเบอร์ เราก็ได้ผ่านแม่นม้ำมูเรมาแล้วนะคะแล้วก็ผ่านสะพานข้ามแม่นม้ำมูเรหรือเรียกว่า M มูเรฟิชมาแล้วนะคะตอนนี้ก็ยังอยู่ในทางราบอแต่ก็ยังมีบนเทือกเขาอยู่นะคะเป็นเทือกเขาที่เราจะข้ามเข้าไปตัวเมืองแอตแลนตต่อไปก็จะเป็นช่วงของระยะการเดินทางที่จะผ่านแอตเลนตฮิลล์หรือเป็น ฐานที่ที่เขาผลิตไวนยนะคะเป็นปร้อยๆโรงงานนะะก็ไมนั่งอยู่ฝั่งซ้ายของรถไฟก็ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวถ่ายให้ดูค่ะข้างล่างเห็นไหมคะรถที่เรามานะคะที่เราเดินทางมาค่ะหมดไหมคะรถยนต์กำลังวิ่งลงเขาเหมือนกันนะคะตอนนี้อยู่บนที่ลาบนภูเขาอยู่ค่ะบาเล่ค่ะ ก็บางส่วนเขาก็เก็บเกี่ยวแล้วนะคะบางส่วนก็ยังไม่แก่ค่ะเรากําลังผ่านเทือกเขานะคะวิ่งอยู่กลางเทือกเขาเลยนะคะสองฝั่งจะเป็นเขาอย่างนี้หมดเลยนะคะกำลังขึ้นถึงยอดสูงสุดแล้วะคะ่ะกำลังค่อยๆขึ้นไปนะคะ แอดเตแล้วนะคะทุกคนก็เตรียมตัวเก็บกระเป๋าสัมภาระเข้าที่นะคะไม่กระทั่งพนักงานก็ต้องเก็บขยะเก็บอะไรให้เรียบร้อยอย่างกัน,นะคะ่ะสองข้างทางตอนนี้ก็จะเป็นบ้านคนนะคะที่เขาทำฟาร์มนะคะรถก็จะวิ่งตามร่องเขานากหมายถึงว่า,าช่องเชื่อมต่อระหว่างเขารูใกับลูกเลยนะคะ บางส่วนก็ต้องระเบิดเนาะวินชาๆไ่เร็เไม่ได้เขาก็มีกฎของเขาเหมือนกันนะคะกฎในการบิบบนรถไฟเนี่ยถ้าจะเข้าในตัวเมืองแต่ละที่ดดต้องชะลอความเร็วน,นะคะเหมือนว่าไม่เกิน40กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือน,นรถยนต์ธรรมดาเหมือนกันคนะ่ะ